โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 4 ของสัปดาห์นี้นะคะ ในหน่วยเรื่องสถานที่ต่างๆในโรงเรียนของเรานะคะ เด็กๆนะคะ รู้จักสถานที่ในโรงเรียนของเราหรือยังคะเอาละทีนี้มีเด็กที่เข้ามาใหม่นะบางคนก็อาจจะทำไมคะยังไม่รู้จักสถานที่ของเรานะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาสนุกกับการร้องเพลงกันก่อนนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จักครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ชื่อของเธอนั้นชื่ออะไรขอให้บอกมาเป็นคะเด็กๆก็บอกชื่อกับเพื่อนๆเพื่อให้เด็กๆทำไมคะได้ทำความรู้จักนะคะเวลาที่มาโรงเรียนใหม่ๆนะคะจะได้รู้จักทำไมคะเพื่อนๆนะคะทีนี้เด็กๆมาดูนะคะสถานที่ต่างๆนะคะในโรงเรียนของเรานะคะอันแรกก็คือสนามเด็กเล่นพอเด็กๆมาถึงปุ๊บเด็กๆทำไมคะชอบเล่นของเล่นมากเลยนะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆทำไมคะไปรู้จักสนามเด็กเล่นที่อยู่ข้างหลังนะคะแล้วก็จะรู้จักวิธีการเล่นที่ถูกต้องนะคะอันที่สอง นะคะเด็กๆนะคะ ต้องรู้จักห้องเรียนของเรานะคะเอาละในห้องเรียนของเราเราอยู่ชั้นอะไรถ้าเราอยู่ชั้นอนุบาล 3/1 คุณครูก็จะทำไมคะพาเด็กๆพานักเรียนไปรู้จักในห้องเรียนของเรานะคะว่าเด็กๆอยู่ห้องนี้นะคะคุณครูประจำชั้นชื่ออะไรนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะห้องน้ำอยู่ตรงไหนโรงเรียนอยู่ตรงไหนห้องเรียนอยู่ตรงไหนเวลาเด็กๆเดินไปไหนมาไหนก็จะได้ทำไมคะเดินไปถูกนะคะต่อไป ในห้องเรียนของเรามีมุมอะไรอันแรกเลยคือมุมบล็อกนะมุมบล็อกมีไว้สำหรับทำอะไรคะสำหรับให้เด็กๆเล่นนะคะมีทั้งมุมบล็อกพลาสติกแล้วก็มุมบล็อกไม้ อันนี้นะคะเพื่อให้เด็กๆทำไมคะได้เล่นต่อบล็อกนะได้มีจินตนาการได้มีความคิดนะได้ใช้สมองทำไมคะในการคิดนะต่อไปนะคะมุมหนังสือมุมหนังสือก็ให้เด็กๆทำไมคะได้ดูหนังสือถ้าเด็กๆบางคนอาจจะอ่านหนังสือยังไม่ออกเราก็มีมุมหนังสือให้เด็กๆได้ดูรูปภาพดูนิทานดูเรื่องราวในหนังสือนิทานนะคะหรืออาจจะทายกับเพื่อนๆก็ได้นะคะต่อไป มุมศิลปะ มุมศิลปะก็มีให้เด็กๆนะคะ ได้ผ่อนคลายนะคะ ก็จะมีอะไรคะ อาจจะมีฉีกปาก พับปาก หรือทำไมคะ เล่นสีน้ำนะคะ เด็กๆนะคะ จะสนุกสนานกับมุมศิลปะมาก เพราะเด็กๆทำไมคะ ชอบมุมศิลปะนะคะ จะทำให้เราเนี่ยได้พักผ่อนสมอง ได้คลายเครียด ได้สนุกสนานกับการใช้ในความคิดนะคะ ต่อไปนะคะ ในโรงเรียนของเราก็จะมีห้องสมุด ห้องสมุดมีไว้ทำไม มีไว้ให้เด็กๆนะคะ เข้าไปดูในหนังสือหรือคุณครูเนี่ยพาไปค้นคว้าดูหนังสือหรือสิ่งรอบรู้ต่างๆที่เรายังไม่รู้เราก็สามารถที่ไปค้นคว้าในห้องสมุดได้นะคะ ต่อไปนะคะ ห้องพยาบาล ห้องพยาบาลก็มีทำไมคะ มีไว้สำหรับเด็กที่ทำไมคะ เจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบาย ก็จะทำไมคะ ไปนอนพักผ่อนที่ห้องพยาบาลนะคะ ต่อไป ห้องน้ำ ห้องน้ำของเรานะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เราจะมีห้องน้ำในห้องเรียนในตัวแต่ละชั้นเนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวเองนะคะ ในห้องเรียนไม่ต้องเดินไปไกลอยู่ในห้องเรียนของเรานะคะ แล้วก็จะไม่เกิดอันตรายด้วยนะคะ ต่อไปโรงอาหาร โรงอาหารก็ทำไมคะ มีไว้สำหรับที่ให้เด็กๆไปรับประทานอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละห้องนะคะ จะใช้ประโยชน์ที่ทำไมคะ แตกต่างกัน เด็กๆสามารถใช้บริการในห้องต่างๆได้ ตามความเหมาะสมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เด็กๆนะคะ มาเจอการบ้านกับ teacher นะคะ เจอ teacher เลยค่ะ
Okay, now time to discuss about our homework. Science and technology, we will going to work on page 30 and 31. Page 30, draw a circle around the plant for making krathong. What do you think is the plant that we use to make the krathong? Is it this one or the banana tree? Banana tree, circle. Now after that, we must draw the pattern of krathong and color the picture. You draw the krathong in this box and then after that, color beautifully.
เด็กๆดูนะคะ teacher บอกว่าให้ดูต้นไม้ทำไมคะสองต้นนี้นะคะ อันไหนที่ใช้ใบนะคะทำกระทงนะ ก็คืออะไรคะ คือต้นกล้วยนะคะ เราเอาใบตองเนี่ยมาทำไมคะ มาทำเป็นกระทง แล้วเด็กๆก็ทำไมคะ วาดรูปกระทงด้วยใบตองตรงนี้ ไม่ใช่วาดอันเดียว อาจจะวาดหลายๆอันก็ได้ พอวาดเสร็จแล้วก็ระบายสีนะคะ
Okay, now the other page, we need to draw the lines to correct the krathong with the materials for making krathong. We connect from these to the materials. Let's try the first one. Number 1, it's made of banana leaf, match. Number 2, it is made of bread, match. And number 3, it is made of cones, match. And then under, draw a circle around the decaying krathong. Which one decay easily? Which is good when we make the krathong? Circle the picture. Circle number 2, it's made of bread krathong. Circle number 3, it's made of cream cone, ice cream cone. But number 4, it is made of foam krathong. Not good. So we will not going to circle number 4.
เด็กๆดูนะคะ teacher บอกว่าให้ทำไมคะ ให้ดูภาพที่สัมพันธ์กันอย่างเช่น อันนี้กระทงทำมาจากอะไรคะ ต้นกล้วยก็คือใช้ใบของมันนะคะ เป็นใบตอง อันนี้เป็นอะไรคะ เป็นขนมปังนะคะ อันนี้ก็ทำไมคะโยงภาพมา อันนี้เป็นกรวยนะคะก็ทำไมคะโยงภาพมา ส่วนข้างล่างอันนี้นะคะ teacher บอกว่าให้ทำไมคะ วงกลมล้อมรอบนะ สิ่งที่ทำไมคะ ย่อยสลายง่าย อย่างเช่นใบตอง เราใช้เป็นเศษวัสดุเอามาทำกระทง เวลา โดนน้ำไว้นานๆ มันก็สามารถที่จะทำไมคะ ย่อยสลายได้ เราก็วงกลม อันนี้ทำไมคะ ขนมปังเป็นไงคะ พอโดนน้ำมันก็ทำไมและละลายและ อันนี้สามารถทำไปเป็นอาหารของปลาก็ได้นะคะ ก็วงกลม ส่วนอันนี้เป็นไงคะโคนไอศครีม อันนี้ก็เป็นพวกแป้งนะ ถ้าโดนน้ำมันก็ทำไมคะ ย่อยสลายได้ แล้วก็เป็นอาหารของปลาของสัตว์ที่อยู่ในน้ำด้วย เราก็วงกลม ส่วนอันนี้นะคะ เป็นโฟม โฟมเป็นอะไรคะ มันเป็นเม็ดพลาสติกที่ไม่สามารถย่อยสลายได้นะ มันทำลายอะไรคะ ธรรมชาติ อันนี้เราก็ทำไมคะ ไม่ต้องวงกลมค่ะ
Okay, that's our homework for today. Do not forget to like, subscribe, and follow the page. Time to say goodbye.
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye-bye.